สายเลนเลยครับนี่ เดี๋ยวส่งสายก่อนครับ เอาแบบลึกๆเลย ครับกัดแล้ว เอาละครับเลนแล้วเด้อพี่น้องเห็นเนาะ เลนแล้วเลนแล้วเดี๋ยวเอาลึกๆเลย
สวัสดีครับ มื้อนี้คือครัวบ้านผมเฮ็ดเมนู
ครับตอนนี้นี่ปลาก็กัดแล้วเด้อพี่น้องแต่ผมบ่ฮู้ว่ามันกัดถืกบ่นี่สายกับบ่เลนครับตอนนี้ ครับตีปลาชะโดคือเก่าแล้วครับมื้อนี้เป็นเหยื่ออึ่งอ่างครับ อ่ะเดี๋ยวเบิ่ง แต่ว่าสายบ่เลนครับ จะกัดถืกบ่นี่ สายบ่เลนเด้อพี่น้อง ใส่กัดผิดวะนี่ กับปลานี่ก็หลายเด้อพี่น้องปลาโดน้ำบกครับตัวนี้ กัดตุ้มเลยครับแต่ว่า จักถึกหรือบ่ถึก แต่ว่าสายบ่เลนนี่ บางทีปลามันก็อาจสิดึงย้อนได้อพี่น้อง ยูโรเบิ่งก่อน โอ้ย สายไม่วิ่งด้วยครับนี่ นี่ครับผมตีเหยื่ออึ่งอ่างครับมื้อนี้ เดี๋ยวลากเบิ่งก่อนเด้อ กัดเลยเด้อพี่น้องแต่ว่ามัน จะมันกัดถืกบ่นี่ ลากไว้มัน กัดติดผืน โอ้กัดบ่ถึกเด้อ นี่เลยครับกัดบ่ถึกเด้อพี่น้องหนึ่งหันนี่สวบปิดครับอ่ะ เดี๋ยวก็เอาไม้เลยครับ อย่างน้อยนี่มันก็กัดให้แล้วแต่ว่ามันบ่ถึกให้นี่ อีกอย่างก็ยังดีๆอยู่ครับอ่ะเดี๋ยวรอลุ้นเด้อ เอาแล้วเอาแล้วพี่น้อง กัดอีกเลยเด้อครับผมส่งสายแล้วนี่เนาะ สายเลนเลยครับนี่ เดี๋ยวส่งสายก่อนครับ เอาแบบลึกๆเลย ครับกัดแล้ว เดี๋ยวให้มันกลืนก่อน เอาแล้วครับเลนแล้วเด้อพี่น้องเห็นเนาะ เลนแล้วเลนแล้วเดี๋ยวเอาลึกๆเลย เอามิดด้ามเลยเด้อ นี่ครับพี่น้องสายเลนแล้ว ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ได้พี่น้องตัวนี้ ลอกลั่นเลยครับ ติดปลาได้พี่น้อง ครับใหญ่ครับ ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ครับ ใหญ่ครับ ติดปลาบักกระจับ ใหญ่ครับ ใหญ่ ขาสั่น อู้หนักบักกระจับวะนี่ ขาสั่น โอ้ย ส่งยาวๆเลย ตัวนี้ใหญ่ด้วยพี่น้อง มาแล้ว หมุนกล้องก่อน เอาอยู่บนนี่ ครึ่งหยับเตะ โอ้อยู่ โอ้ตัวนี้ใหญ่เลย โอ้ เมื่อย กับปลาตัวนี้นี่ ใส่น่าจะประมาณ3 นาทีได้เยอะครับตัวนี้ใหญ่ ครับพอดีกล่องล้นด้วยพี่น้องนี่เห็นป่ะ ใส่3 นาทีได้เยอะครับใหญ่เติบอยู่ครับ เห็นไหม เห็นไหมพี่น้องโอ้มิดดามเลยนี่ ใส่3เลยนี่ เห็นป่ะ โอ้สายลิงหลอกแล้วพี่น้องเดี๋ยว หาตัวขึ้นก่อน ครับใส่3พุ่นเลยได้พี่น้องอ้วนคักปลาตัวนี้ กับไม้นี่นี่ปลาชะโดนี่หลายแห่งเด้อพี่น้องเขาก็ได้มือละโต2โตอยู่นี่เลยครับ ครับแต่ว่ามื้อนี้นี่ผมมาแต่เช้านี่ก็ได้เต็มนึงนี่เลยครับเอาเหยื่ออึ่งอ่างมาตัวเดียว เมื่อวานนี่ก็ได้ตัวนึงเลยครับเมื่อวานนี่2 โล 4ครับมื้อนี้นี่น่าสิหะ3พุ่นเลยครับ3กว่าๆพุ่นเลย กับปลานี่มันก็ เป็นปลาน้ำบกเด้อพี่น้องน้ำซีนี่มันลดลงทีนี้ปลามันก็เข้ามาอยู่ไอ้ น้ำปลาบักกะจับปลานี่เลยครับหลายเด้อพี่น้องมันสิมีอีกเงนึงเลยครับอยู่ข้างใต้เป็นปลาผักตบแต่ว่าผมบ่ทันได้ไปลง ผมมาลงมองปลาบักกะจับนี่เลยครับ ครับเดี๋ยวตัวนี้ก็คือสิกลับบ้านเลยครับเพราะว่าได้เต็มนึงแล้วตัวใหญ่เด้อพี่น้องนี่ เหยื่อกับมดครับผมตีเหยื่ออึ่งอ่างนี่เอามาตัวเดียว เดี๋ยวสวยๆจักหน่อยก็คือสิไม้เลยครับสิเอากบมาครับสวยๆนี่ ตัวนี้ไปเบิ่ง ปลาครับ นี่เลยครับใส่3เลยพี่น้อง ผมว่าอยู่วาง3พุ่นเลยถ้าอ้วนใหญ่รุ่นนี้นี่ ครับสลิงก็ เส้นบ่ใหญ่เลยครับนี่มันน่าสิเปลี่ยนใหม่แล้วมั้งนี่เห็นเนาะ หลอกหมดแล้วสลิงผมนี่ ครับใส่สวยๆเลย ผมว่า3นี่น่าสิบ่อยู่แล้ว3กว่าไปเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้อง ครับปลานี่มันก็สิเข้ามาเรื่อยๆเลยพี่น้องเพราะว่าฝั่งพุ่นนี่น้ำมันไหลปลามันดันขึ้นไปบ่ได้มันก็สิเวเข้ามาเย่นี่เลยครับ เอ้ยจอย ขับแห้งเลยพี่น้องตัวนี้ นี่เลยครับมันใส่นี่ ประมาณ3เลยครับตัวนี้ ใหญ่ครับ กินมิดดามเลย โอ้ปลาตัวนี้นี่แห้งครับ <laughs> ครับผมล้างมานี่มันก็ติดปลาว่ากระจับเลยครับ ติดปลาว่ากระจับกับปลายังมุดนั่น นี่เลยครับ ใส่3สวยๆจังไดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เลยครับช่องครัวบ้านผมครับช่วงนี้ก็ลาปลาโดเด้อ ปลดคือสิบ่ได้เด้อครับนี่ กินเลิกคักเนาะ มิดดามเลย ฮะ เอ้ย ครับเดี๋ยวไปขึ้นตาซังอยู่บ้านเลยครับไป เดี๋ยวโผล่กันอยู่บ้านเด้อ ครับตอนนี้นี่ผมก็มาถึงบ้านแล้วเด้อพี่น้อง ครับปลานี่ก็เดี๋ยวสิเอาขึ้นตาซังให้เบิ่ง กับเด็ดที่ผมโบกเลยครับปลานี่มันอยู่ตามป่าบักกะจับเด้อพี่น้องมัน แบบมันมาลี่หรือว่ามันมาหากินไอ้ไรปลาน้อยปลานี่น่ะ ผมเห็นมันขึ้นเด้อพี่น้องเห็นมันขึ้นโผล่แต่ดังเลยครับมุบผมก็ว่าเอ้ย มีโตอยู่บัดนี้ผมก็ฟาดไปเรื่อยๆเลยครับฟาดไปเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บมันก็กัดเทื่อแรกเลยครับแบบที่พี่น้องเห็นเลยที่ผมบอกน่ะ กัดตุ่มปุ๊บ กัดบ่ถือกับโบกแรกนี่ผมลากไวโพด พอโบกที่สองนั่นเลยครับผมลากช้าๆผมรู้แล้วครับว่าปลามันกัดโบกแรกแล้วมันกัดบ่ถือจังได๋มันก็ต้องกัดอีก บัดทีนี้มันก็กัดครับก็เรียบร้อยเลยครับตัวนี้ตัวใหญ่เลยพี่น้อง ส่งสายแบบยาวๆเลย สงสัยน่าสิตายแล้วแหละเพราะว่ากินเล็ก กับแนวใส่ผมก็บ่ได้เอาไปด้วยครับผมบ่ได้หวังว่าสิได้เด้อพี่น้อง <laughs> ไปตีนี่ผมก็ตีเล่นๆเลยครับคลายเครียดแค่นี้แต่ว่ามันก็ได้ นี่ก็ดีเด้อพี่น้องเดี๋ยวได้เฮ็ดส้มเฮ็ดนี่เลยครับไป เดี๋ยวขึ้นตาซังเบิ่ง ตุ๊กถอย มันมื่นเด้อพี่น้องมันสิวางได้บ่ โอ้เกือบ4พุ่นนะ ได้จังหนักแท้แม่
ตัวใหญ่กว่า
3 โล 8ตัวนี้ คือใหญ่เดี๋ยวเนาะ ว่าแม่นมันสิบ่อันนี้ได้พี่น้อง3 โล 8ครับตัวนี้ สมมุติแต่มันดึงแห้งได้พี่น้องมันกัดปุ๊บ เสือกมันแลนเลยบุ้ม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 เลยแบบที่พี่น้องเห็นเลยแล้วมันก็ไปหยุดหน่อยนึงบัดนี้มันก็ดึงต่ออีก ผมก็เลยตัดสินใจเลยครับวัดเลยว่าดึงแห้งเลยพี่น้องตัวนี้นี่
เดี๋ยวเวน เป็นหยัง
ครับถ้าชอบก็อย่าลืมด้วยพี่น้อง
ฮะ ฮะ
กดไลค์กดแชร์ครับ
หยัง
ก็อย่าลืมกดติดตามครับช่องครัวบ้านผมครับ
หยัง
อ่ะเดี๋ยวมื้อแลงก็สิพาไปตกอีกเลยครับเพราะว่าตัวนี้นี่สวยๆจักหน่อยนี่ผมก็เอาไปเกี่ยวหญ้าด้วยพี่น้องเกี่ยวหญ้าให้ควายก่อน ประมาณบ่าย 2พุ่นเลยครับเดี๋ยวสิออกไปคนนี่ก็ตกหลายหลายเลยพี่น้องตกทุกมื้อครับ พวกตกเหยื่อป้อมก็มี แต่ว่าหมู่ผมนี่สิเล่นแต่เหยื่อสดเลยครับเพราะว่ามันกินดี
นี่หยัง
อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วครับครับสวัสดีครับผม3 โล 8